ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ไล่พนักงานออกทันที แอน จักรพงษ์ไม่ทน ประกาศไล่พนักงานออก แอน จักรพงษ์ จักกาจุฑาทิพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท JKN Global Group จำกัด มหาชน หรือ JKN ที่ได้ถือครอง Miss Universe Organization MUO หรือองค์กรนางงามจักรวาล MIG Worldwide รวมมูลค่า 20 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 800 ล้านบาท เมื่อไม่นานมานี้ ล่าสุดได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับประเด็น backdrop ภาพถ่ายที่ไม่เรียบร้อยว่า จะร่วมสร้างอนาคตแห่งความสำเร็จระดับจักรวาลได้อย่างไร หากแม้กระทั่งงานเล็กๆ ง่ายๆ ยังไม่เอาใจใส่เลย ขอบพระคุณทุกคำติชม JKN จะนำไปปรับปรุงให้พวกเราทุกคนสำเร็จไปด้วยกัน ไปสู่จักรวาลด้วยกันค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ